รัฐบาลบอกว่าห้ามปฏิวัติ ทหารบอกว่าเป็นห่วงที่คุณไปพูดว่าห้ามปฏิวัติ ทหารบอกว่าไม่ต้องห้าม เพราะรัฐธรรมนูญ ฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดมันก็ห้ามอยู่แล้ว ว่าการปฏิวัติยึดอำนาจเนี่ยทำไม่ได้ ทหารเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้คิดอยากจะทำ แต่ถ้าจะทำ ก็คงจำเป็นต้องทำ ประโยคนี้เป็นคำพูดของทหาร ทหารชั้นผู้ใหญ่แม่ทัพนายกองที่นายภูมิธรรมออกมาเผยแพร่ ทหารเขาไม่อยากจะทำ ปฏิวัติ แต่ถ้ามันจำเป็นก็ต้องทำ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ปัญหาก็ต้องช่วยกันรอบด้านไม่ให้มีการปฏิวัติภูมิธรรมว่างี้นะ เมื่อทหารเขาบอกว่ามันจำเป็นก็ต้องทำ ทหารบอกจำเป็นต้องทำนี่ยืนยันชัดเจน นะ และก็ไม่ยอมยกประเทศให้กับสมเด็จเหลี่ยม ไปใช้วิธีการรัฐาธิปัตย์คือดูแลทั้งหมดครอบครองทั้งหมด นะครอบงำทั้งหมด ทหารเขาก็พูดกักกักไว้ไง เหลี่ยมมาก็เหลี่ยมไปไง จะให้ไปรับประกันได้ยังไงว่าไม่มีการยึดอำนาจ ก็ผมบอกไว้เมื่อวานแล้ว ว่าเขาไม่ได้ยึดอำนาจจากประชาชน ประชาชนมอบอำนาจให้รัฐบาล คือให้พรรคการเมืองเนี่ยก้าวไกล จัดรัฐบาล เพราะได้เสียงข้างมาก หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียง เสร็จแล้วเขาก็จัดรัฐบาลไม่ได้ จัดรัฐบาลไม่ได้ พี่เหลี่ยมก็บัญชาการอยู่ดูไบบอกเอาอย่างนี้จัดไม่ได้ก็ เคลียร์แม่งทิ้งไป แล้วก็รวบรวมพรรคของลุงตู่ที่เคยอยู่กับลุงตู่มารวมกัน ในพรรคเขาบอกอ้าวก็ประกาศไว้ตอนเลือกตั้งว่าไม่มีเราไม่มีลุงมีลุงไม่มีเรา นะ แล้วอย่างนี้มันก็ตบัดสัตว์สิบอกมึงอย่าไปสนใจอะไรเลยเอาให้เป็นรัฐบาลก่อนกูจะกลับบ้าน เหลี่ยมว่ากูจะกลับบ้านพี่เหลี่ยมก็กูจะกลับบ้านเข้าใจไหมนโยบายสำคัญคือนโยบายเอากูกลับเมืองไทย แล้วเขาก็เอาพี่เหลี่ยมกลับเมืองไทยสำเร็จ ทั้งหลายทั้งปวงที่ผมเล่าย้อนให้ท่านฟัง คนไทยลืมง่าย ลืมง่ายครับ ฉะนั้น รัฐธรรมนูญเนี่ยทุกฉบับมันบัญญัติอยู่แล้วว่าห้ามปฏิวัติ ห้ามยึดอำนาจแต่ก็ยึดอำนาจทุกที คราวนี้ภูมิธรรมไปถามทหารด้วยความโง่ความเซ่อ หรือความอะไรก็แล้วแต่ซื่อบื้อหรืออะไรก็แล้วแต่ ไปถามเขา ว่าทหารเขามีหลายเรื่องที่เป็นห่วง เช่น ไปห้ามทหารเขาปฏิวัติไปบอกว่าห้ามทหารปฏิวัตินะ ทหารเขาบอกไงเขาบอกไม่ต้องห้ามหรอกเพราะรัฐธรรมนูญมันห้ามอยู่แล้ว รัฐธรรมนูญมันห้ามอยู่แล้วเป็นกฎหมาย